ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับครอบครัว ของยายน้ำผึ้ง family นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาเจ๊น้ำผึ้งนะคะ
สวัสดีครับ อาจารย์ออกกำลังกายนะครับผม
ค่ะมาเดินออกกำลังกายนะคะ เพราะว่า เกือบครึ่งเดือนแล้วนะคะ เจ๊น้ำผึ้งไม่ค่อยได้เดินออกมาข้างนอกเลยนะคะ ก็วันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณป้ากรนะคะ ที่เมตตานะคะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ให้ช้างห้าเชือกนะคะ ได้ปิดร้านเร็วนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ให้ห้าสาวนะคะ ได้เดินผลัดกันออกกำลังกายนะคะ เชือกแรกก็จะเอาเจ๊น้ำผึ้งออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เดินออกมาเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ
โอ้ย
พอได้เดินสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เชือกละครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะ พอได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ ให้ช้างห้าเชือกนะคะ ได้เดินออกกำลังกายนะคะ ไปรอบๆหมู่บ้านนะคะ ตื่นหรือเปล่ามาเชือกหนึ่ง ไม่ตื่นใช่ไหม แลนไปทางใดกันเนาะ <laughs> พายายมาออกกำลังกาย พายายน้ำผึ้ง <laughs> จ้า มาเจอน้องแบมนะคะ น้องแบมก็กำลังจะกลับเข้าบ้านนะคะ หญ้าก็แห้งหมดนะคะ หน้านี้นะคะ เพราะว่าเป็น
อ๋อ
หน้าแล้งแล้วนะคะ หญ้าไม่ขึ้น กินหญ้าแห้งเลยค่ะ เจ๊น้ำผึ้ง
กินได้หมดกินได้หมด
<laughs> กินหญ้าแห้ง
ยายายาใบไผ่เล็ก
ได้เดินคลายเครียดนะคะ วันนี้เจ๊น้ำผึ้งดีใจใหญ่เลยนะคะ เพิ่งได้ออกมาภายในครึ่งเดือนเจ๊น้ำผึ้ง
แก้ความดันมา
ไม่ค่อยได้ออกมาเลยนะคะ
อ๋อ กินหญ้า
น่าจะชินสถานที่แล้วนะคะ มา
เรา
เชือกเดียวได้นะคะ ต้องมาทีละเชือกนะคะ เพราะว่าพ่อควานคนเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวผลัดกันเดินเชือกละประมาณสามสิบกว่านาทีนะคะ ก็จะได้เอาเชือกอื่นออกมาเรื่อยๆนะคะ
อืม นี่ตามมุม เขียวหน่อย เป็นน้ำท่วม
แม่ห้อยตนับแน่เนี่ย
เป็นเป็นที่
ขาเจ๊พึ่งไม่ค่อยดีข้างหนึ่งนะคะ เพราะว่าขาเขาน่าจะ ขาข้างหลังเนาะที่แต่ก่อน
หลังด้านซ้ายขาเป๋
ขาไม่เสมอกัน
ขามันสั้นอยู่ข้าง
ค่ะเดินลงไปทุ่งธรรมชาติชมธรรมชาติเลยนะคะ เจ๊น้ำผึ้ง ถูต้นไม้จนหาง นะคะ เป็นแผลนะคะ พ่อควานเอา ยามา ทาให้นะคะ
เล่มหญ้าริมคันนา เอาแล้ว
ได้เดินเปลี่ยนบรรยากาศแล้วนะคะวันนี้
โอ้ย เอานี่ หญ้านี่ครับหญ้าลอยครับพึ่ง
หญ้าหลังจากที่น้ำท่วมนะขึ้นกำลังขึ้นมาได้ หน่อยๆนะคะ
มันเป็นหญ้าหวายครับ
เดิน เดินเลาะทุ่งนาเลยเจ๊พึ่ง เดินแบบ ชมธรรมชาตินะคะ ชมนกชมธรรมชาติ กับเจ๊น้ำผึ้งนะคะ
ป่า นี่บริเวณน้ำท่วมครับ เอา
ป้านะโฮจิกันเหรอ เนาะ
ตอกแตะตุบปืนไปต้องอยู่นี่
ฮะ
ตอกแตะโอ้ยดี มองดูกูกองให้มองดูดิ
ตุสัตมา
มันมองแล้วบุตุ่มอย่าง
ได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เพราะว่าอยู่แต่ข้างบนนะคะ อยู่แต่กับ สถานที่ข้างบน
เดี๋ยวจะส่งอยู่น้อง
เกือบหกเดือนเจ็ดเดือนนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ออกมาชมธรรมชาติสักเท่าไหร่นะคะ
เอา ค่อยๆเลย
ไปไปได้ไม่ถึงครึ่งทางเจ๊พึ่งกลับ <laughs> สงสัยกลัวนกค่ะ <laughs> ค่ะนกนกบิน
เอ้า นก กระยางขาวเยอะครับ
สงสัย <laughs> เจ๊พึ่งหูผึ่งเลย
เอาพวกนี้ เป็นปลับ
เจ๊
เอา
เจ๊พึ่งเจ๊พึ่งได้ยินเสียงนกนะคะ นกนกเต็มทุ่งนา หันกลับเลย <laughs>
โอ้ย
เดินไม่มองหลังเลยเจ๊พึ่ง ไปเลาะๆแถวทางที่เขาเคยเดิน ทางนี้ลงมาทุ่งนาก็ได้ยินเสียงนกนะคะ ก็ตื่นคนเดียวมาเชือกเดียว <laughs> พูดจีเลย จะเดินรอบหมู่บ้านก็ได้นะคะ เพราะว่า สถานที่ที่เขาเคยเดินก็น่าจะ ไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้ลงทุ่งนากลัวนกนะคะ
โอ้ย
ได้เดินครึ่ง <laughs> ว้าวเดินเร็วมาก <laughs> ขาก็ไม่ดีข้างนึงนะคะเจ๊พึ่ง กลัวอะไรเนาะ
เอา
สงสัยจะตื่นนก
เอา
ไปหาสามสาว <laughs> สามสาวอยู่ข้างล่างนะคะ
ปวด
น้องลำพูนฟ้าใสชาแนลนะคะ
เอาเนี่ย
ตื่น น่าจะตื่นนก เพราะว่าในทุ่งนาตอนเย็นๆนะคะ มีแต่นกนะคะ รีบวิ่งขึ้นมาก่อนเลย
กดจามไม่หอย
ในรอบเกือบครึ่งเดือนนะคะ เจ๊พึ่งไม่เคยได้ลงมาก็น่าจะตื่น ส่วนมากก็เดินแต่บริเวณที่อยู่ใกล้ๆโรงช้างนะคะ วันนี้ก็ได้เดินออกมา <coughs> ครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณป้ากรมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ให้ช้างห้าเชือกนะคะ ได้เดินออกกำลังกายนะคะ ท่านเมตตา นะคะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ให้ห้าสาวนะคะ ได้พักเร็วนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวห้าเชือกนะคะ
โอ้ย ไปแล้วจอย
ได้กินหญ้าริม ข้างถนนนะคะ เป็นหญ้าธรรมชาตินะคะ
อืม ถูกอ๋อ ไม่กดไปพูดเจ้าเลย ที่ที่ทุกแล้วก็ อืม ลงมาหน้าเว้ยกองพื้นมาเลย ฮัลโหลบุญมี
เจอ เจอน้องลำพูน ฟ้าใสชาแนลนะคะ สามสาวกระปุกออมสิน อยู่ข้างล่างนะคะ ห้าสาวอยู่ข้างบนนะคะ ผูกอยู่ข้างบน
มวยเก็บมวย เก็บ เก็บถือ อ้าว
น่าจะตื่นเสียงนก
นี่นกอยู่ข้างหน้า เกิดการ
มีปลาไหมในสระนี่
ปลาปลา ขึ้นลำปลาช่อน
สระมีแต่ช้างลงนะคะ น้ำขุ่นหมดเลย อ่า ก็มาทีละเชือกนะคะ เดี๋ยว เชือกแรกก็เป็นเจน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเอาเจ๊พวงมา
ไปก่อนแล้วก็
ต่อนะคะ
พวกมัน พวกมันเจ้านะคุณ
เจ๊พวงเตรียมตัวจะไปออกกำลังกายนะคะ เดินเล่นนะคะ ต่อจากเจ๊น้ำผึ้งนะคะ
พอแล้ว
พอได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มีเวลานะคะ ให้กับช้างห้าเชือกนะคะกราบขอบพระคุณคุณป้ากรนะคะ
ดูไฟดูข้างนอก
ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ท่านนะคะ เมตตานะคะ ห้าเชือกนะคะ
ยายพุ่มพวงนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณคุณป้าก่อนนะครับ ออกกำลังกายครับเอ็กซ์ไซส์ โอ้ย กินไหมเนี่ยกินนะตัวเขียวนี่ อืม อะไรอากาศจันซอยวะเนี่ย เราเรื่องมา แต่เต้นกูเนี่ยเกิดเราเรื่องมึงพูดกันเหรอ แต่ก็เนี่ยยกสั่ง อืมเอา กินแล้วก็จ่ายังมันจ่าจน
<laughs> ห่างจาก
เออ
ห่างจากเจ๊จินตลาไม่ได้เนาะเจ๊พวง <laughs> ร้องเลยพอเดินออกมาห่างจากเจ๊จินตลานะคะร้อง
เอา
เดินออกกำลังกายสักแป๊บค่ะค่ะ ต้องเดินทีละเชือกนะคะ ห่าง สัก ครึ่งชั่วโมงค่ะ รอแป๊บนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันนานๆนะคะ เขาติดกันนะคะ กับเจ๊จินตลานะคะ <coughs>
เออ
ต่อจากเจ๊น้ำผึ้งนะคะ ก็ เอาให้ อ้าว <laughs> ร้องแล้ว <laughs> ร้องหาเจ๊จินตลาแล้วค่ะไปได้หรือเปล่า
แล้วที่ละที่ที่บ้านเลย ไม่มีปัญหา มาลูกปล่อย อืม
เดินยืดเส้นยืดสายนะคะ เส้น <coughs> เส้นจะได้ไม่ยึดนะคะ สักครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ พอได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ
คนเดาโย
กินเลย กินอยู่
อืม
ช้างผูกอยู่กับที่นานๆนะคะ เส้นเขาก็จะยึดนะคะ เพราะว่า
อืม
หยุดทำงานมาสองปีแล้วนะคะ สองปี <laughs> ร้อง ร้องอีกแล้วนะคะ ร้องหาเพื่อนซีนะคะ เพื่อนซีไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าพ่อควานคนเดียว
เอา เอา
จะกลับแล้วเหรอ
อืมอาชีพตรงมองก็แต่คุณต้นคอจะบื้น คนนี้อยากคุยต้นมอง เออเป็น เป็นแกงแก่ไหน อืม
ไป ไปออกกำลังกายกันนะคะ ไปไหม
อีพวกนี้นะ อยากกันยังเลย
ที่ฮังรอ หูแสงเตดะสะจีเตบันกี ห่วงเพื่อนซีมากกว่า
นี่แหละมองไปกอดไอ้ตู้ตู้ อ๋อ ที่มันไฟไปก่อน
ระวังไม้ไผ่เสียบตาอีกเด้อเจ๊พวง บรรยากาศยามเย็นนะคะ เสียงนกร้องเจก็เสียวแล้วนะคะ กลัว <laughs>
เอา
ไม่ค่อยได้ออกมาคุ้นเท่าไหร่นะคะก็ได้นานๆได้ออกมาทีนึงนะคะ
เออเออ
ก็
อืม อะไรยำก็อืม เลย
ห่วงห่วงเพื่อนซีนะคะ ที่ผูกอยู่เจจินตลานะคะ ลองหาช้างถ้าได้ติดกันแล้วนะคะ ร้องออกจากกัน ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ ห่วงนะคะ ห่วงเพื่อนนะคะ เพื่อนไม่ได้มาด้วยนะคะ พอควานคนเดียวก็ขี่มาทีละเชือกนะคะ ได้เดินเชือกละสามสิบนาทีนะคะ ก็ พอได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ เพราะว่าช้างผูกอยู่กับที่นานๆ ขาก็จะบวมได้นะคะ จูเลยกับบุญ
จุโอ้ มันกูเนี่ยคืออะไรวะ เจียงมาเจียงมาเสี่ยว
เดินเร็ว
อ๋อ
ถ้าได้กลับแล้วเดินเร็วมาก ห่วง
จุมาลองดู อืม